กับทางด้านพี่เอกธนรัตน์ค่ะจากค่ายบล.บัวหลวงสวัสดีพี่เอกค่ะ
สวัสดีน้องทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีน้องพิธีกรนะครับ
เอาละค่ะวันนี้พี่เอกมีข้อมูลอะไรมาฝากให้กับแฟนๆรายการ
ครับ โอเค
Business Line and Life บ้าง
อ่า ได้ครับมาเป็นข้อมูลที่เรียกว่าอัปเดตนะแล้วก็คนสนใจคือ
ค่ะ
ทุกท่านได้ลองไปใช้นะครับคนละครึ่งพลัสแล้วหรือยังนะผมลองไปใช้แล้วเมื่อช่วงกลางวันนะครับ
โอ้ย ยังเลย <laughs>
ไม่แน่ใจว่าน้องพิธีกรหรือท่านผู้ชมนะครับไปลองใช้ดูหรือยังครับก็ถือว่าคิดว่าโอเคนะครับอาจจะ
ค่ะ
วันแรกอาจจะเรียกว่าอะไรฮะต้องมีวิธีการหน่อยแล้วกันในการเตรียมความพร้อมลงทะเบียนอะไรต่างๆครับแล้วก็เติมเงินนะแต่ว่าก็ถือว่ายังใช้ได้ผมลองไปใช้มา2
อ่า
ล้านนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมราบรื่นราบรื่นครับราบรื่นนะฮะราบรื่นใช้ได้
รับเรื่องไหมคะ อ๋อ โอเค
นะครับโอเคครับถ้าเราเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับที่ได้เงินนะครับหรือว่าได้เข้าสู่กระบวนการมาตรการนี้นะครับลองไปใช้จ่ายกันดูนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วกัน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
โอเคนะครับอ่ะนี่เดี๋ยวคงกลับมาคำถามว่าวันนี้หุ้นในส่วนตัวพวกค้าปลีกเนี่ยนะทำไมวันนี้มาตรการเนี่ยออกมาแล้วนะเริ่มใช้กันแล้วนะหุ้นไม่ค่อยขึ้นเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะแต่ว่าวันนี้นะครับไหนๆก็มีเวลาละก็เลยจะขอพยายามจะมองภาพนะฮะที่เป็นเขาเรียกภาพกว้างหน่อยนะภาพใหญ่หน่อยแล้วค่อยย่อยลงมาแล้วมาดูในส่วนตัวตลาดหุ้นไทยแล้วก็คงตบท้ายด้วยในเรื่องหุ้นที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับอาจจะเอาไปนอนก่อนนะครับในเย็นนี้นะครับแต่ภาพใหญ่ครับนะครับก็ต้องบอกว่าคิดว่าตอนนี้นะครับทุกคนกำลังทุกสายตาแล้วกันนะครับก็คงจะมองไปถึงเรื่องตัวการประชุมเฟด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับที่จะมีขึ้นนะครับประมาณพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราคงจะได้เห็นภาพแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมคิดว่าถ้านักลงทุนอยู่ในสายลงทุนเนี่ยนะครับคงจะอ่านข่าวหรือว่าฟังจากน้องพิธีกรพูดถึงไปเนี่ยนะครับทุกคนคาดการณ์ครับว่าน่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยลดอัตราดอกเบี้ย
อืม ค่ะ อืม
นะครับในการประชุมครั้งนี้นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นการนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราควรต้องดูอะไรบ้างนะครับก็คิดว่าสิ่งที่เรากำลังตามดูคือเรื่องตัว เรื่องถ้อยแถลงของท่านประธานเฟดแล้วกันครับที่ผ่านมาครับนะครับท่านได้บอกว่าอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับเขามีการทำในส่วนตัว
อืม
QT หรือว่ามาตรการตัว quantitative tightening นะครับหมายความว่าเป็นการดึงเงินออกจากระบบนะเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบค่อนข้างเยอะนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยครับมีการเรียกว่าดึงเงินออกมาเขาเรียกว่า QT นะมาตรการตัวนี้นะครับอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วรอบนี้นะครับที่เฟดเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันนะครับเขาจะมีมาตรการยังไงนะครับจะเป็นการยกเลิกมาตรการนี้หรือเปล่านะเพราะว่าที่ผ่านมาเศรษฐกิจของอเมริกามันก็เริ่มมีสัญญาณที่เรียกว่าอาจจะมีการชะลอตัวบ้างนะครับก็เลยอันนี้เป็นคำถามครับว่าจะมีเรื่องนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีเรื่องนี้ถ้าเป็นการยกเลิกในส่วนตัวมาตรการ
อืม ค่ะ อืม
QT หรือว่า quantitative tightening นะครับเมื่อแปลว่า
อืม
เงินอาจจะมีการเขาเรียกว่ามีการเขาเรียกกลับเข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นปัจจัยนะครับในเชิงบวกนะต่อในส่วนตัวพวกกระแสเงินลงทุนแล้วก็พวกสินทรัพย์เสี่ยงครับแล้วก็รวมตัวตลาดหุ้นโลกด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้นักลงทุนลองจับตาดูเรื่องนี้แล้วกันนะครับใน
ค่ะ อืม
การประชุมของเฟดนะครับในช่วง2วันนี้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ
ค่ะ อืม
โอเคครับอันนี้กลับมาดูครับว่าภาพนะครับในส่วนตัวตลาดหุ้นโลกนะวันนี้นะเราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยจะปิดตลาดช่วงบ่ายแล้วนะครับก็มาดูซิว่า sentiment ส่วนใหญ่นะครับยังถือว่ายังบวกต่อนะตลาดที่เขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยนะก็ยังไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขยายกราฟให้ท่านผู้ชมดูว่าวันนี้ดูอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ลองนั่งไล่ๆดูนะครับอาจจะตัวเล็กหน่อยนะเดี๋ยวผมขอเป็นปรับ
<chuckles>
ตัวหนังสือใหญ่หน่อยแล้วกัน
ซูมสักหน่อยโอเคชัดเจนค่ะ
วันนี้สูตรมาใหญ่โอเคครับ เจนนะนะครับอย่างตัวตลาดในฝั่งเอเชียนะครับอย่างเขาอย่างเช่นเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
วันนี้ก็ปาไป 1% 1% กว่า 2% นะครับก็ได้อานิสงส์ครับจากในส่วนตัวหุ้นที่เป็นสายพวกกลุ่มเทคโนโลยีนะครับต้องบอกว่าปีนี้นะครับเป็นปีทองแล้วกันนะของตลาดหุ้นที่เป็นตลาด
อืม
Develop Market นะในฝั่งอเมริกานะครับในฝั่งญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีครับเพราะว่าเขามีหุ้นที่เป็นหุ้นเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เป็นสายการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าปีนี้เป็นปีทองนะครับก็เลยทำให้ผลตอบแทนนะครับในปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าอิจฉามากนะครับบวกขึ้นไปนะครับประมาณนู่นนะฮะ20%
อืม
up ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดที่ถือว่ายังร้อนแรงนะครับนี่กลับมาดูตลาดล่างๆบ้างอย่างเช่นตลาดที่เป็นฝั่ง
ค่ะ
emerging market นะครับก็จะมีในส่วนตัวตลาดหุ้นอย่างเช่นอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์นะบ้านเราเนี่ยครับก็ยังถือว่าเป็นตลาดที่ผลตอบแทนเนี่ยยังถือว่ายังน้อยกว่าแล้วกัน
อืม
นะแต่สิ่งที่กำลังมองต่อไปว่าแล้วรอบนี้นะครับ
ค่ะ
flow มันจะมีการไหลเข้ามาหรือเปล่าคิดว่าตอนนี้นะครับ
อืม
ก็ต้องจับตานะอย่างที่บอกไปว่าพอเรื่องประเด็นเรื่องเฟดนะที่จะมีการเรื่องลดดอกเบี้ยนะครับและอาจจะมีประเด็นเรื่องตัวการยกเลิกมาตรการ QT เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเงินในระบบมันจะกลับเข้ามาแล้วนะครับคำถามคือเงินตัวนี้มันอาจจะมีการเรียกว่ากระเด็นมาแล้วกันนะหรือว่าแบ่งมาเนี่ยนะครับมาซื้อในส่วนตัวตลาดหุ้นที่เป็นตลาดเกิดใหม่หรือเปล่าตลาด
อืม ค่ะ
emerging market หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ากำลังจับตาครับนะครับถ้าเกิดมันมีทักษะคือมันมีเงินโยกมาเนี่ยอาจจะทำให้นะครับในแง่ผลตอบแทนของเราเนี่ยซึ่งเหลือมาสัก2เดือนเนี่ยจะปิดปีแล้วนะครับก็ลุ้นกันนะในเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
Fund Flow ที่บ้านเราก็ยังถือว่าเป็นตลาดที่อาจจะขึ้นน้อยแล้วกันนะครับแต่ก็
ค่ะ
คิดว่ามี potential แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวภาพใหญ่นะเรื่องการเมืองที่ว่ามันคงเคลียร์แล้วล่ะนะครับคงจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งนะครับผลประกอบการไตรมาส 3ก็อยู่ในช่วงการประกาศก็ดูจะโอเคครับไม่ได้มีอะไรแบบที่มันแย่มากนะครับก็ดูภาพรวมนะครับคิดว่ายังถือว่าเป็นตลาดหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดสนใจนะของต่างประเทศได้ก็จับตาครับในเรื่อง Fund Flow นะครับขอลุ้นนะครับการไหลเข้ามานะครับในช่วง2เดือนต่อจากนี้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ครับคราวนี้กลับมาเรื่องที่ 3ครับก็เป็นเรื่องตัวภาพตลาดละ
ค่ะ
เรามาดูซิว่าณปัจจุบันนี้นะครับจะปิดตลาดเนี่ยนะครับดัชนีอยู่ที่
อืม
1,314 จุด นะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับขอถามไอเดียถามวิวนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ค่ะ
จากนี้ต่อไป2เดือนนะครับตลาดหุ้นนะครับตีตัวเลขเนี้ย
อืม
1,300 เนี่ยนะครับใครคิดว่าตลาดหุ้นนะครับน่าจะปิดระดับเอาเป็นว่าสักเกินระดับ 1,300 ขึ้นไปนะครับอันนี้นะครับลองส่งนะ
อ่า ลองส่งมาเกิน1,300กดหนึ่งมานะโอเคไหมคะ
ลองส่งโหวตมา โหวตกันมานะฮะเกิน 1,300กด 1มานะฮะแล้วถ้าต่ำ
กดหนึ่ง <laughs>
1,300 เนี่ยให้กด2มานะครับเดี๋ยว
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกัน
ท้ายตลาดนะให้น้องพิธีกรลองนับดูว่ามุมมองนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
คิดว่ายังไงนะครับมุมมองนะครับวันนี้คิดว่ายังไงว่าจะปิดเหนือ
อืม
1,300 หรือปิดต่ำกว่า 1,300 นะครับอันนี้ก็ขอวิวน้องพิธีกรด้วยนะครับว่าให้เลข1เลข2
ค่ะ ได้เลย
<laughs> โอเค
เดี๋ยวกระซิบบอกค่ะ
นะครับ โอเคกระซิบบอกนะในมุมผมนะครับผมคิดว่าขอลุ้นก็คือให้ขอเกินระดับ
<laughs> ค่ะ
1,300 จุดนะครับอย่างที่เรียนไปครับว่าสถานการณ์นะครับตอนนี้นะถ้ามองต่อไปข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าปัจจัยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมองเป็นปัจจัยที่เหมือนจะเอื้อต่อตลาดหรือว่าเอื้อต่อการลงทุนครับก็จะเป็นปัจจัยภายนอกสถานการณ์
อืม
trade war คุณทรัมป์สีจิ้นผิงตอนมาเจอแล้วจะมาคุยแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์คิดว่า
ค่ะ
คงน่าจะถ้าเป็นการคุยกันได้แล้วคิดว่าเป็นการคุยกันได้แหละมันคงจะเป็นการเบาลงแหละนะครับเพราะฉะนั้น trade war สงครามในการค้าอะไรต่างๆถ้ามีการคุยได้คิดว่าอันนี้จะเป็นปัจจัยในเชิงบวก
อื ม ค่ะ
นะครับส่วนที่2ครับอย่างที่เรียนไปว่าในเรื่องของตัวเรื่อง flow อะไรต่างๆครับคิดว่า
อืม
ถ้ามันมีในเรื่องตัว fund flow นะครับกระแสเงินลงทุนนะครับมีการไหลเข้ามานะครับจากการยุติตัว
อืม
QT นะครับอันนี้ทำให้ในแง่ของตัวภาพรวมนะในเรื่องตัว flow ต่างมันน่าจะมีการไหลเข้านะครับแล้วก็ปัจจัยในประเทศนะครับมีนโยบายต่างๆภาครัฐนะครับก็ถือว่าจะเป็นเรื่องการกระตุ้นการบริโภคถ้าเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะก็ถือว่ามีหลายมาตรการกำลังเข้ามาครับอันนี้ก็มองว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมองเป็นปัจจัยที่เป็นในเชิงบวกต่อจากนี้นะครับก็เลยขอมองว่าขอเลือกช้อยหนึ่งเหมือนกันนะก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ขอเกิน 1,300 นะครับยิ่งเกินสวยๆยิ่งดีนะก็รอบนี้ไฮคือ1345นะครับล่าสุดนะเดี๋ยวผมขอดูว่าปีนี้จุดสูงสุดเราอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนต้นปีเนี่ยโอ้โหต้นปีนะวันที่1นะครับเราทำไฮไว้1399นะครับตอนนี้ 1313นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยากไหมน่าจะยาก
ยากยากเนาะ
ขึ้นไปถึง 1,400 นะครับขอเกิน 1,300 ปิดสวยๆแล้วกัน 1350นะครับมอง 1350นะครับปิดให้สวยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม โอเค 1350 ค่ะ อืม
ในเรื่องตัวภาพโครงสร้างตลาดนะครับอันนี้กลับมาที่ในเรื่องตัวชาร์ตบ้างละนะครับ สิ่งที่มองจากชาร์ตนะครับเกิดอะไรขึ้นครับผมเห็นว่าในเรื่องตัวดัชนีอาจจะเห็นภาพว่าค่อนข้างเล่นยาก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าตลาดหุ้นตอนนี้ครับถ้าเป็นตลาดที่อย่างที่เรียนไปว่าตลาดที่เป็น
อืม
develop market เนี่ยอย่างฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาขึ้นตลอดนะฮะซื้อหุ้นหุ้น tech หุ้นอะไรต่างๆนะครับหุ้น Meta หุ้นอะไรนะ Microsoft
อื
Apple Tesla เนี่ยครับ
ม ค่ะ
ลงแป๊บเดียวขึ้นต่อละพวกนี้จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเล่นง่ายเพราะฉะนั้นผลตอบแทนในฝั่งนักลงทุนใหญ่ก็คงจะไป
อืม
การหาผลตอบแทนที่ดีกว่าคือก็จะเป็นการไปลุยในส่วนตัวตลาดหุ้น tech ในฝั่งอเมริกาซะเป็นส่วนใหญ่แต่คราวนี้กลับมาดูโครงสร้างตลาดบ้านเราครับผมต้องถือว่าก็ยังเป็นภาพของการเขาเรียกว่าเป็นการซิกแซกขึ้นนะเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามองไปถึงสถานการณ์ในช่วงเดือนหน้าครับนะครับเดี๋ยวให้มองชาร์ตก่อนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือตลาดอาจจะมีภาพของการ
อา ค่ะ อืม
ขึ้นสลับลงนะครับแต่ว่าจะอยู่ในโซนของการซิกแซกขึ้น
ค่ะ
นะครับกรอบก็อย่างที่ตีเทรนให้ดูครับว่าด้านล่างก็น่าจะ
อืม
1,300 กรอบบนคือ 1350 เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าสถานการณ์ตลาดตอนนี้ไปนะครับเขาเรียกว่ามันอาจจะมีการสลับเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับและสลับเปลี่ยนเรียกผู้นำกลุ่มแล้วกันจะมีการสลับเปลี่ยน
อืม
อย่างเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าหุ้นที่เป็นตัวนำตลาดนะปรับตัวได้เด่นกว่าในอันหลักๆเนี่ยนะครับเดาไม่ยากคืออะไรฮะเดลต้าใช่ไหมฮะเดลต้าก็ขึ้นมาเป็นตัวนำตลาดนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนตัวกลุ่มแบงค์นะครับที่เป็นหุ้นนำตลาดครับแต่ว่าสถานการณ์นะครับในเดือนถัดไปเนี่ยคิดว่าตอนนี้หุ้นผู้นำเหล่านี้ครับน่าจะมีโอกาสการเปลี่ยนนะน่าจะมีโอกาสการสลับเปลี่ยนเรียกว่าภาพตัว
อืม ค่ะ เดลต้าเลย ค่ะ อืม แบงก์
rotation นะครับเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนกลุ่ม
อืม
แบงก์อาจจะเริ่มหยุดพักครับอาจจะมีหุ้นตัวอื่น นะเป็นตัวที่กลับขึ้นมาเล่นดีกว่าเดลต้าอาจจะเห็นภาพว่าราคาหุ้นโหขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้นะครับสถานการณ์หุ้น tech ก็ยังดีอยู่เพียงแต่ว่าราคาหุ้นที่ขึ้นมาแบบนี้ผมคิดว่ามันอาจจะมีนักลงทุนบางส่วนนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม อืม
ขึ้นมาแบบนี้ขายก่อนไหมหรือว่ารอจังหวะแล้วก็ไปรอย่อหรือไปซื้อในส่วนตัวหุ้นอื่นอันนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้ได้งั้นสถานการณ์นะครับในเดือนถัดไปนะครับขอมองเดือนหน้าเลยแล้วกันนะมันจะเป็นภาพของการ
ค่ะ ค่ะ
rotation มีการเปลี่ยนเวียนเปลี่ยนกลุ่มเกิดขึ้น
เปลี่ยน กลุ่มอา
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็จะเป็นลักษณะคือขึ้นสลับลง นะครับไม่ได้เป็นลักษณะการขึ้นแรงลงแรงเพราะจะเป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนกลุ่ม
ค่ะ
นะฮะมาคำถามสุดท้ายครับแล้วรอบนี้
อืม
คาดว่า จะเป็นการหมุนเข้าหุ้นกลุ่มไหน นะครับเราอยู่ในช่วงนะครับเราอยู่ในช่วงการประกาศงบไตรมาส
ค่ะ
3นะครับตอนนี้ก็มีหลายบริษัทเนี่ยที่มีการทยอยประกาศงบออกมาแล้วนะครับแบงก์เองเนี่ยประกาศงบเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็มีหุ้น
อืม
SCG Packaging นะครับประกาศงบมาก็ถือว่า
อา
in line ครับมีโฮมโปรประกาศงบมาก็ถือว่าไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่หุ้นก็ไม่ค่อยขึ้นแต่เราสังเกตรอบนี้ครับว่าถ้าเป็นในส่วนตัวงบหรือว่าหุ้นตัวไหนก็ตามเนี่ยที่งบคาดว่าจะดี
ค่ะ อืม
หุ้นก็จะขึ้นไปก่อนแล้วถ้าออกมาดีหรือว่าดีกว่าคาดเนี่ยหุ้นก็จะขึ้นไปแบบค่อนข้างดีเลยอันนี้ผมเลยมองว่าน่าจะเป็นเงื่อนไขแล้วกัน
อืม
นะในการหาหุ้นในรอบนี้นะครับก็คือว่าในส่วนตัวผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
3นี่แหละนะครับถ้ามันดีถ้าคาดการณ์ว่าน่าจะดีเนี่ยครับหุ้นมันน่าจะมีโอกาสการเก็งก็คือเล่นขึ้นก่อน นะครับแล้วก็เอาชาร์ตเทคนิคนะครับเป็นตัวช่วยนะในการจับจังหวะการซื้อขายนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราพยายามมา
อืม
scope ว่าถ้าสมมติว่ามีการ rotation ในเดือนถัดไป
ค่ะ
หรือว่าวันพรุ่งนี้เลยเนี่ยนะครับหุ้นจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนเป็นกลุ่มไหนบ้างอันนี้ก็คิดว่าเป็นโจทย์ซึ่งผมก็พยายามจะมองหาครับว่า
อืม
ตัว sector ไหนนะที่จะเป็นตัวแทนนะครับในส่วนตัวแบงค์นะครับหรือว่าเป็นในส่วนตัวเดลต้าแล้วกันนะครับตอนนี้กลับมาที่ในเรื่องตัวภาพ
ค่ะ อืม
sector แล้วนะครับวันนี้นะครับมาลองมานั่งไล่ดูแล้วกันว่าในส่วนตัว ranking นะครับหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขาย
ซื้อขาย
นะครับ 20 อันดับแรกครับเรามาดูซิว่าวันนี้เนี่ยตลาดเนี่ยเขาคิดยังไงเล่นยังไงบ้างนะครับวันนี้โดดเด่นนะค้รับมีหุ้นอะไรฮะ
อืม โอ
AOT นะ
แบงก์ AOT
ใช่ครับ
อ่า
ใช่มีอะไรครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
มีแบงก์มี AOT นะครับแล้วก็มีหุ้นตัวอะไรฮะ BDMS นี่ก็บวกขึ้นมา
ค่ะ กระจายกระจายกลุ่มเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับเห็นว่านะครับแบงก์นะส่วนใหญ่ดูแบงก์ก่อนนะ
อืม
K-Bank วันนี้ติดลบใช่ไหมครับอันดับหนึ่งนะครับวันนี้ลบไป
ค่ะ
0.5% นะครับ SCB ลบไป 1.5% นะ BBL วันนี้อันดับ6นะครับลบไปประมาณ 1% นะฮะแล้วก็
ค่ะ
TTB เนี่ยลบนะครับแปลว่าในส่วนตัวแบงก์เนี่ยนะที่ติดปริมาณการซื้อขายเนี่ยนะครับ10อันดับแรกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับติดลบหมดเลยยกเว้น
อืม
KTB นะวันนี้บวกขึ้นมา
ค่ะ
ก็แปลว่าอะไรครับอย่างที่ผมเรียนไปครับว่าเดือนที่แล้วแบงก์เล่นดี แต่พอมาช่วงหลังๆสังเกตครับว่าโหเริ่มอึดอัดแล้วนะเริ่มขึ้นยากแล้วหลังจากงบออกไปก็แปลว่าสถานการณ์หุ้นแบงก์นะครับที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
earning ออกแล้วนะครับกำไรถือว่าเป็นไงบ้างใช้ได้นะครับ
อืม
asset quality ดีขึ้นอันนี้เป็นคีย์หลักๆเลยทำให้ราคาหุ้นแบงก์ขึ้นมาดีนะครับแต่พอเห็นว่ามองไปหน้าครับสถานการณ์แบงก์จะเจอกับอะไรนะครับคงต้องไปรอครับไตรมาส
ค่ะ อืม
4นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก่อนที่จะเจอนั้นเนี่ยครับในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนี่แหละนะมันจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าทุกคนกำลังมีความกังวลแล้วกันนะถ้าดอกเบี้ยนะครับมันมีลักษณะคือเป็นแนวโน้มในทิศทางที่ดอกเบี้ยกำลังลงเนี่ยครับหุ้นก็จะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงแล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น ถ้าดอกเบี้ยมีลักษณะการหรือมีแนวโน้มปรับลงครับแบงค์ไม่ชอบ
อืม
นะเพราะทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงครับแบงค์ไม่ชอบอันนี้จะเป็นสถานการณ์ที่แบงค์กำลังเจออยู่ผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันนะในส่วนตัวกลุ่มธนาคารแล้วกันดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้ผมก็เลยมองว่ากลุ่มสถานการณ์นะครับในเรื่องแบงก์เองเนี่ยที่ราคากำลังเริ่มมีการปรับตัวลงมาเนี่ยนอกจากชาร์ตนะครับลองยกตัวอย่างนอกจากชาร์ตที่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับเขาขึ้นไปนะฮะอยู่ในกรอบบนแล้วเนี่ยก็ยังเจอกับเรื่องประเด็นเรื่องตัวแนวโน้มดอกเบี้ยนะครับที่น่าจะเป็นเทรนด์
ค่ะ อืม อา
ขาลงนะครับของเราก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วง
ค่ะ
เดือนธันวาคมนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการปรับดอกเบี้ยลงมาครับอันนี้ดู KBank ครับว่าราคาหุ้น
อืม
นะขึ้นไปทำไฮคือ 185 ปัจจุบัน 179เนี่ยกำลังย่อๆลงมาเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบงก์เองคิดว่ารอบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมมีอยู่นะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่เป็นการเพิ่มพอร์ตละถ้าเป็นคนเป็นการเล่นรอบนะคิดว่าตรงนี้จังหวะนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะการขายก่อนแล้วรอจังหวะการกลับมาซื้อด้านล่างผมมองอย่างนี้นะครับจริงๆแบงก์ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อา
แข็งจริงนะครับรอบนี้เนี่ยลงก็ลงน้อยเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์ถ้าเป็นการเล่นรอบเนี่ยนะครับคิดว่าราคาตัวนี้ต่อได้นะยังไม่ต้องรีบร้อนเข้าไปรับนะรอก่อนครับรอก่อนอย่างเช่น
ค่ะ อืม
KBank ก็สักประมาณ175นะครับเป็นแนวรับแล้วกันนะครับยังไม่รีบนะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพรวมหุ้นกลุ่มธนาคารที่กำลังเริ่มเห็นโมเมนตัมของการชะลอตัวแล้วก็มีลักษณะการปรับฐานเกิดขึ้นครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวขอหยุดสักแป๊บหนึ่งให้น้องพิธีกรอาจจะมีคำถามหรือว่ามีอะไรเข้ามานะครับเรามาแชร์ไอเดียกันได้ครับนะครับจะได้ไปต่อ
ค่ะ ค่ะกำลังดูคอมเมนต์จากพี่นักลงทุนนะคะกดหนึ่งกดสองพอๆกันเลยพี่เอก
ได้ครับมีคำถามอะไรไหมครับ อ๋อเหรอครับเหรอ
ใช่ค่ะมีมองเกิน1,300กับมองต่ำกว่า1,300
เห็นไหมแปลว่าตอนนี้นะครับ นะครับแปลว่าตอนนี้
พอกันเลย ค่ะ
นะครับมีสองฝั่งใกล้เคียงกัน
ถูกต้อง
นะครับเสียงนี่ตอนนี้น้ำหนักไปทางไหนนะฮะไอ้น้องพิธีกรตัดสินเลยนะครับกดหนึ่งกดสองเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวรอท้ายรายการดีกว่าเออ <laughs> ค่ะ
รอท้ายรายการนะครับโอเคครับมีทั้งมองก็คือมองดีก็แปลว่า 1,300มองดี
ใช่ ใช่
นะบางท่านบอกว่ามองต่ำ1,300ก็อาจจะมองว่าอาจจะตลาดอาจจะน่าจะมีการปรับตัวลง
อืม อืม
นะครับโอเคไม่เป็นไรครับเรามาแชร์มุมมองกันนะครับ
ค่ะ ดีเลย
คราวนี้กลับมาครับในส่วนตัวภาพ sector ละบอกไปว่าแบงก์รอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
sector เด็ดนะฮะโมเมนตัมเริ่มมีการชะลอตัวอาจจะมีปัจจัยกดดันจากเรื่องดอกเบี้ยนะครับที่จะมีการปรับตัวลงมาในอนาคตนะครับคราวนี้คำถามคือถ้าแบงก์นะครับมันมีการชะลอตัวเนี่ยเงินถ้ามีการขายแบงก์สมมติว่านักลงทุนบอกเอ๊ะ
อือฮึ ค่ะ
โอเคเห็นด้วยนะขายแบงก์
อืม
นะครับจะทำยังไงดีก็ต้องไปหานะครับในส่วนของตัวผลตอบแทนอื่นคือว่าไปหาว่าเอ๊ะแล้วเรื่องนี้เราจะไปซื้อหุ้นอะไรนะที่คิดว่า
ค่ะ อืม
performance มันน่าจะกลับมาในเดือนหน้านะครับก็เลยเป็นเงื่อนไขว่าก็พยายามจะดูว่าเอ๊ะแล้วมีกลุ่มไหนบ้างนะที่ดูสัญญาณโมเมนตัมมันใช้ได้ที่สำคัญครับก็คือในส่วนตัวเงื่อนไขคือกำไรไตรมาส3เนี่ยน่าจะออกมาเป็นกำไรที่น่าจะเติบโตได้นะครับวันนี้ก็เลยมีบาง
อืม
sector แล้วกันนะที่เริ่มเห็น
ค่ะ
ภาพนะครับของการกลับมาฟื้นตัวนะครับเมื่อกี้เราบอกไปว่าเมื่อกี้เราให้ดูภาพ ranking ใช่ไหมครับว่ามีหุ้นอะไรบ้างที่วันนี้สัญญาณมีบวกแล้วก็ลบเนี่ยนะครับสังเกตครับว่าวันนี้สื่อสาร
อืม
True นะครับวันนี้ True เนี่ยกลับขึ้นมา
อ่า True
14.4 แล้ว
สื่อสาร Advance อะไรอย่างงี้
มาดูโมเมนตัมก่อน นะครับมาดูโมเมนตัมของราคาหุ้น
อืม
True ก่อนหุ้น True เนี่ยงบยังไม่ออกแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะประกาศวันที่4 พฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่งบออกแต่สังเกตครับว่าราคาหุ้นนะครับเนี่ยจริงก็เริ่มค่อยๆซิกแซกขึ้นมาละ
ค่ะ
แต่ยังไม่ขึ้นมากนะครับนั้นเพราะเรามีการทำ
อืม
preview นะผลประกอบการตัว True ไตรมาส 3เนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นกำไรที่ออกมานะครับเติบโตนะคือมีการปรับตัวขึ้นทั้ง
ค่ะ
year ทั้ง Q เลยนะมาจากต้นทุน
อืม
cost ที่ลดลงไปนะครับแล้วก็ทำให้ส่วนตัวราคาหุ้นตอนนี้ผมคิดว่าคนก็คงมองว่าถ้ากำไรออกมาใช้ได้นะครับเติบโตนะครับคาดหวังว่าราคาหุ้นมันน่าจะมีโอกาสการฟื้นตัวจากตรงนี้ขึ้นไปนะเพราะฉะนั้น
อืม
True ผมคิดว่าเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับน่าจะติ๊กผ่านละก็คือในส่วนตัวกำไรนะที่กำลังรอประกาศเนี่ยนะครับน่าจะออกมาเป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับอันนี้มาดูติ๊กที่2ครับก็คือเงื่อนไขว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับในแง่โมเมนตัมเนี่ยนะครับมันน่าสนใจไหม นะมันน่าซื้อไหมราคาตรง14
อืม
11บาท40นะครับก็เลยลองใส่ indicator ลองใส่ในแง่ของตัวโมเมนตัมเข้าไปนะครับแล้วก็ลองต่อตีกรอบตีเทรนนะครับก็ดูสัญญาณใช้ได้นะครับราคาเริ่มมีการขยับนะยกฐานยก
ค่ะ อืม
low ขึ้นยก high ขึ้นนะครับก็คือราคาแนวรับเนี่ยอยู่แถวประมาณ10บาทต้นๆนะครับราคาเริ่มขยับขึ้นมาคิดว่าแนวต้านแรกที่ลองนะครับก็คือตรง12บาทก่อน นะครับถ้าเบรกได้เนี่ยถึงอาจจะมองถึง13บาทนะครับแต่ผมคิดว่า
ค่ะ อืม
ขอยังมองไม่ไกลมากแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเล่นนะครับไปก่อนนะครับคาดการณ์ว่างบกล่าวที่4น่าจะดีนะครับหุ้นอาจจะไม่รอนะก็เลยมองจังหวะตรงนี้นะแนวรับสัก11บาทแล้วก็เล่นจาก11 บาทไป12บาทนะครับเล่นไปกับงบแล้วก็เรื่องตัวโมเมนตัมที่กำลังเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาครับอันนี้ก็ขอแนะนำเป็นหุ้นแนะนำประจำช่วงบ่ายนี้นะครับเอาไปสามารถจะเอาไปนอนก่อนนะฮะแล้วก็ลุ้นไปกับงบของตัวหุ้น
อา ค่ะ <chuckles>
TRUE ได้ครับ
ได้เลยค่ะพี่เอกโหวันนี้ได้ข้อมูลแบบครบถ้วนเลยขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะและยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านคุณเอกธนรัตน์ค่ะจากทางค่ายบลบัวหลวงนะคะก็สามารถติดตามกันได้เป็นประจำในทุกวันพุธช่วงเย็นก่อนปิดตลาดเลยนะคะ